เมื่อค่ำวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ที่ร้านอาหารลำขนาดเมือง Reseda แคลิฟอร์เนีย นักธุรกิจเจ้าของร้านลำขนาดและอดีตสื่อมวลชนไทยท้องถิ่น บันลือสอนบาลี จัดให้มีงานเลี้ยงสังสรรค์ เนื่องในโอกาสการดำเนินกิจการร้านลำขนาดครบ แปด ปี เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้า สื่อมวลชน และพนักงานของร้าน ที่ช่วยสนับสนุนให้ธุรกิจดำเนินมาจนประสบความสำเร็จในปัจจุบัน
ก็ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดครับของร้านแล้วก็จะเข้าสู่ปีที่แปดครบรอบก็เดือนมีนาคมวันที่สามเราก็มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณทั้งพนักงานทั้งลูกน้องทั้งลูกค้าก็เลยติดหนี้เขาว่าเราจะจัดงานเลี้ยงกันเนี่ยตามปกติจะเลี้ยงกันทุกปีใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ทุกปีเราก็จัดกันที่บ้าน
ใช่
จัดที่บ้านบ้างจัดที่ร้านบ้างแต่ปีนี้เรากะว่าจะจัดให้มันเป็น official สักนิดหนึ่งคือจะจัดที่ร้านจะได้ถือโอกาสเชิญ
เชิญลูกค้าใช่ไหม
ลูกค้ามาด้วย
อือฮึ
ให้มันดูแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังแล้วก็เชิญสื่อมวลชนไทยคนไทยมาด้วยมาทานข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยนะก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ